พระโอวาทหนึ่งในแปดเซียนท่านหลันไฉเหอ มนุษย์เราถ้าเป็นคนดีได้อย่างแท้จริงแล้ว เรื่องบำเพ็ญก็ไม่ยาก แล้วบำเพ็ญนั้นแตกต่างจากการเป็นคนดีอย่างไร การเป็นคนดีคือหมั่นทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งใดที่เป็นบุญสุนทานท่านก็ให้ หมั่นสร้างนี่คือเรียกว่าเป็นคนดี ใครเดือดร้อนเราก็มีปัญญาช่วย ช่วยทางไหนเราก็ช่วย นี่คือการเป็นคนดี แต่บำเพ็ญธรรมแตกต่างตรงที่ ไม่ใช่เน้นให้มนุษย์ทำบุญแล้วเป็นคนดีอย่างเดียว แต่ยังรู้จักขัดเกลาแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีในจิตใจด้วย มนุษย์ถ้าแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีในจิตใจด้วย การย้อนมองส่องตนอยู่ทุกขณะจิต ก็สามารถเกิดกุศลอันยิ่งใหญ่ และสามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายด้วย ฉะนั้นบำเพ็ญธรรมคือเสริมความเป็นคนดีให้ดียิ่งขึ้น มนุษย์ถ้าเอาแต่ดีแต่ไม่แก้ไขสิ่งที่ร้าย ไม่อาจเรียกว่าดีได้อย่างถ่องแท้ บำเพ็ญธรรม ทำแต่บุญ แต่ไม่ขัดเกลาแก้ไขตัวเอง กุศลก็ย่อมไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมจึงเพิ่มอย่างหนึ่งนั่นคือ นอกจากรู้จักทำบุญกุศลฉุดช่วยคนแล้ว ยังต้องรู้จักย้อนมองส่องตน แก้ไขตัวเองที่ผิด หากรู้จักว่าตัวเองผิด หากรู้จักว่าตัวเองหลง คนคนนั้นคือพุทธะ แต่หากยังคิดว่าตัวเองเป็นคนดี คนคนนั้นก็ยังเป็นปุถุชน ฉะนั้นหากจะบำเพ็ญธรรมไม่ใช่เอาแต่ขัดเกลาผู้อื่นนะ แต่จะต้องรู้จักย้อนมองและขัดเกลาตัวตนเอง เพราะบุญนั้นสามารถทำให้เราอิ่มใจ แต่กุศลทำให้เราขึ้นสวรรค์ นิพพาน ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นเพิ่มกุศลขึ้นอีกนิดนึง นอกจากจะได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ยังได้ไปสู่นิพพาน แต่เราต้องยอมขัดเกลาตัวเอง กล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองยังมีสิ่งที่ผิด กล้าที่จะมองตัวเอง มากกว่ามองผู้อื่น พุทธะจึงบอกว่า ถ้าทุกวันฉันมองตัวเองทุกวัน แก้ไขตัวเอง เราจะไม่มีเวลาไปนินทา ไปจับผิดใครได้ แต่ถ้ายังมีเวลาจับผิดคนอื่นก็แปลว่า ตัวเรานั้นยังไม่เคยที่จะแก้ไขเลย